อีกทีก็เลยหินลับไป ก็คือเมื่อกี้เห็นมากกว่าเบาใช่ไหม
พิเศษมากๆนั่งรถไฟโดยสารเหมือนกับ ก็ตอนนี้อยู่ที่สถาน ก็สวัสดีทุกคนนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรานั่งขบวน233ที่จะผ่าน ทาง ผาเสด็จแล้วก็หินลับนะครับผมวันนี้เป็นวันที่27นะฮะทุกคนนี่ ตามนี้เลยนะครับเที่ยววันที่27กรกฎาคมกับขบวน233วันนี้จะเป็นวันสุดท้าย นะครับผมที่จะ วิ่งเข้าเส้นทาง ผาเสด็จแล้วก็หินลับเดี๋ยววันนี้เราไปชมบรรยากาศกันเนาะ นะครับผมตอนนี้รถไฟจอดอยู่ที่มาบกระเบาแหละ พอหลังวันที่28กรกฎาคมไปนะครับผมทางมาบกระเบาเนี่ย ก็จะเปิดใช้อุโมงค์รถไฟทางคู่นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นนะครับว่าอุโมงค์รถไฟทางคู่เนี่ยอยู่ตรงไหนนะฮะตอนนี้ขบวนรถให้สัญญาณออกจากสถานีรถไฟมาบกระเบาแล้วนะครับผม บรรยากาศนะฮะ ทางสถานีจะอยู่ทางด้านขวามือเรานะครับผมส่วนทางคู่เนี่ย ก็จะเบี่ยงไปใช้เส้นทางข้างในนะครับผม เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะครับ ก็เปิดใช้รถไฟทางคู่เนี่ย ระหว่าง มาบกระเบานะครับผมไปทีก็มวกเหล็กนะครับผมไปใช้ทางเบี่ยงที่มวกเหล็กเดิมนะฮะเพราะว่าทางยกระดับมวกเหล็กทางใหม่เนี่ยยังไม่สามารถใช้ได้นะครับผม ส่วนซากรถไฟที่เราเห็นนั้นก็ยังคงอยู่นะครับผมยังคงอยู่นะครับ ก็ดีนะครับผมในอนาคตต่อไปขบวนนะ233กับ ขบวน136เนี่ยก็เราก็จะไม่ได้เห็นหลีกกันอีกแล้วนะครับผมก็จะวิ่งสวนกันเลยนะฮะในช่วงนี้ นี่นะครับผมเส้นทางเห็นไหมฮะสองทางนี้เป็นทางคู่ที่จะวิ่งเข้าทางอุโมงค์นะครับผมนี่เขาก็จะมีป้ายสีฟ้าๆบอกอยู่ตรงนู้นนะครับ ป้ายว่าอุโมงค์มาบกระเบาเนี่ยอีกประมาณ500เมตรหรือ1กิโลก็ว่ากันไปนะครับผม อันนี้เป็นเส้นทางเดิมเนี่ยก็ยังจะมีรถไฟสินค้านะครับผมรถไฟที่เป็นรถปูนเข้าโรงปูนที่หินลับนะฮะยังต้องวิ่งเส้นทางเดิมอยู่ แล้วก็มีรถไฟนำเที่ยวในบางโอกาสนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าเป็นเที่ยวส่งท้ายนะฮะก็มี หลายคนถ่ายรูปกันเยอะมาก นี่เลยนะครับผมเส้นทางทางคู่นะฮะ คึกคักมาก ตอนนี้ขบวนรถกำลังจะวิ่งผ่านที่ผาเสด็จนะครับผมซึ่งเป็น สงอยหินที่ยื่นออกมาใกล้รางรถไฟมากที่สุดนะครับก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับผมนี่จะเป็นวันสุดท้ายที่ขบวนรถไฟจะได้วิ่งผ่านตรงนี้นะครับผมรถไฟโดยสารนะฮะ แต่ก็ยังมีเส้นทาง ของทาง รถไฟสินค้าวิ่งอยู่นะครับผม อ้าวจอดเฉยเลย เกิดอะไรขึ้น นี่นะครับผมที่ผาเสด็จจะมีสัญญาณดังแบบนี้นะครับว่าเวลารถไฟวิ่งผ่านนะครับผม
ที่จะวิ่งเส้น วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับที่จะวิ่งเส้นนี้แล้วจะไปรอบ จะไม่วิ่งเส้นนี้แล้วนะครับ ใช่ครับจะไปรอบอุโมงค์แทนจะไปอีกทีก็เลยหินลับไป ก็คือเมื่อกี้เห็นมากเบาๆใช่ไหมกับเห็นอุโมงค์ใช่ไหม นั่นแหละก็เข้าอุโมงค์แทน จะไม่มาเส้นนี้แล้วครับ เส้นนี้จะวิ่งเฉพาะสินค้า
ก็ เป็นไปได้นะครับผม
กับ
อยากลงจังเลย
ขบวนสินค้าบางขบวนแล้วก็ GDI ปูน ใช่ครับอ๋อลงให้ถ่ายรูปเหรอ
อ้าวขึ้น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 โอ้ยใจเย็น โอ้โหจอดให้ถ่ายรูปกันเลยทีเดียวนะครับ พิเศษมากๆนั่งรถไฟโดยสารเหมือนกับ บ๊ายบาย <laughs> สุดท้ายนะครับ <laughs> ตรงนี้เป็นโค้งผาเสด็จนะครับผมก่อนที่จะจอดสถานี สถานีผาเสด็จนะครับผม ก็ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟผาเสด็จนะครับ วันนี้จะให้บริการเป็นวันสุดท้ายนะครับผมหลังวันที่ 28 กรกฎาคมไปก็จะงดให้บริการนะครับผม2สถานี ระหว่างผาเสด็จกับหินลับนะฮะ ก็ให้ผู้โดยสารที่ขึ้นลง บริเวณ2สถานีนี้เนี่ยไปใช้สถานีรถไฟที่ใกล้เคียงนะครับผมอย่างมาบกระเบาไม่ก็มวกเหล็กนะฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศ วันสุดท้ายนะครับผมแล้วก็สถานี ก็จะทำการปิดตัวลงนะครับผมในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะฮะ นี่นะครับผม ต้น <laughs> เป็นเริ่มต้นด้วยนะ นี่ก็เป็นสถานีรถไฟหินลับนะครับผมก็จะให้บริการวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะฮะหลังวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับผมการรถไฟจะ งดให้บริการที่สถานีรถไฟหินลับนะครับผม นี่เป็นบรรยากาศวันสุดท้ายนะฮะ ก็เราจะไปใช้ทางคู่กันนะครับผมหลังจากที่จะเปิด ทางคู่ที่อุโมงค์มาบกระเบานะฮะ ก็จะ ได้เห็นบรรยากาศกันเนาะ ในวันพรุ่งนี้นะครับผม 28 กรกฎาคมส่วนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะฮะนี่ ก็มีการโบกไม้โบกมืออำลากันนะครับผม จากรถไฟ โดยสารวันนี้เหมือนจะเป็นรถไฟท่องเที่ยวไปเลยนะฮะดูจากบรรยากาศนะครับผม หลายคนต่างก็มา รำลึกกันนะครับผมบันทึกไว้เป็นความทรงจำนะฮะ ส่วนเส้นทางนี้ก็ยังมีรถไฟปูนวิ่งอยู่นะครับผมนี่รถปูนแบบนี้ รถปูนสินค้าที่หินลับนะครับผม ไปละบายบายกันนะครับผม ก็ส่วนแนวทางรถไฟนะครับผมจะอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับอยู่ด้านล่าง นี่นะครับผมทางคู่จะมาเบี่ยงตรงนี้นะเข้าประแจนะครับผมแล้วก็เบี่ยงวิ่งเข้าทางเก่านะครับ ก็คือทางยกระดับยังไม่เปิดใช้งานนะฮะ ทางนี้จะเป็นทางที่เบี่ยงเข้าอุโมงค์นะครับผม นะฮะนี่นะฮะทางเบี่ยง นี่ก็จะวิ่งตามทางนี้เลยนะครับผมแล้วก็ มาเข้าทางเดิมยังจอดที่ มวกเหล็กเดิมนะครับผม ก็ยังมีการทำงานอยู่นะครับผม อันนี้เป็นสถานีมวกเหล็กใหม่นะครับ